บรรยากาศทุ่งนาครับผม ก้านนี้ ฝั่งซ้ายมือจะปลูกกล้วยครับยาวจนถึงติดแดนโซนนู้นเลยนะครับ เป็นโคกหนองนาครับปลูกป่าด้วยยุทธศาสตร์กล้วยๆครับ ก็มีขุดสระนะครับ ปลูกกล้วยเป็นไม้เพเลี้ยงไม้ป่านะครับ ก็นี่เป็นบรรยากาศครับโดยรอบของสวนครับ ส่วนข้างหน้าตรงนู้นจะเป็นถนนลาดยางครับ สายขวานะครับ ทางเข้านะครับ มีปักหลักมาครับเป็นแนวแดนนะครับ วันนี้เรามาห่มฟางนะครับ ด้านข้างก็เป็นทุ่งนาครับปกตินะครับ แต่ทางเราก็เริ่มปรับที่นะครับ มาปลูก ปลูกไม้ป่านะครับ นอกจากกล้วยเป็นไม้พี่เลี้ยงนะครับ มี แคนะครับผม เป็นไม้พี่เลี้ยงได้อย่างดีนะเป็นร่มเงา บางๆ ต้นไม้ที่อยู่ใกล้ต้นแคหรือต้นกล้วยจะเติบโตดีครับ วันนี้ก็บรรยากาศเย็นสบาย เราก็มาห่มฟางกันนะ ลมเย็นๆ อ๋อ เป็นฟางเก่าครับ ซื้อมาใส่ในป่านะครับ ก็สิบล้อมาถึงตรงนี้นะครับตรงนี้เว้นที่ไว้เล็กมากนะ รถ รถเล็กเข้าได้ครับรถใหญ่เข้าไม่ได้ครับ แต่ฝั่งตะวันออกจะเป็นถนนใหญ่ครับ ก็เป็นการชมครับ สวนรอบๆครับแบบวิวมุมสูงครับ อากาศลมเย็นดีมากนะครับ ก็ฟางสิบล้อนะครับ ร้อยก้อนนะครับ ฟางเก่านะ ดีเลยนะบรรยากาศ ทีมงานโกยฟางมาแล้วนะ สูงเลย ก็นี้เป็นเวลาเที่ยงๆนะครับ มีสระน้ำก็เย็นๆนิดนึงอากาศก็จะเย็น โอเคครับเป็นบรรยากาศสวนป่า ปลูกใหม่นะครับ ในโซนนี้ก็ ครบหนึ่งปีครับโซนตรงนี้ ไม้พยุงจะโต ระดับต้นกล้วยนะครับสูงกว่านิดหนึ่งแล้วนะครับ ส่วนพวก สักก็จะโดดพ้นแล้วนะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ชุดนั้นจะเป็นสองเมตรคูณหนึ่งเมตร ระยะห่างการปลูกครับแต่ชุดใหม่เนี่ยน่าจะเป็น เก้าสิบเซนคูณเก้าสิบเซนสามแถว ตรงนี้ก็ สามฝั่งนู้นสามเป็นหกครับ คือถ้าต้นไม้ป่ามาก็น่าจะ ทึบเลยครับเป็น เป็นป่านะเราต้องการปลูกให้เป็นป่าเลยตรงนี้ เอาไว้แดดร้อนๆก็มานั่งครับ พออากาศร้อนนะใบต้นไม้ก็จะคาย คายน้ำอากาศจะเย็นนะถ้าเรามาอยู่แดดร้อนๆจะใต้ต้นไม้จะเย็นมากครับ อากาศดีนะ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ